ที่ร้อยเอ็ดไม่มีบอกบ่มีบอกว่าสันมีอยู่ครับมันบกคูกันว่าสัน
ครับ
เออ
แต่ว่าผมดูแล้วโอ้โหสวยโดดเด่นมากเลยเรื่องของการแต่งกายนะครับแล้วก็รองเท้านี่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับ เหมือน
เสื้อผ้าอะไรต่างๆ
รองเท้านี่เหมือนกันมากนะครับก็คือไม่ไม่ค่อยจะซ้ำกันทุกคนเลยนะครับ นะฮะ <coughs> เนาะ
เอาละครับวงนี้นะครับเดินทางไกลมาทีเดียวนะครับที่จะมาร่วมในงานเกษตรอีสานใต้ AG Music Award ครับ
ครับ วงนี้ก็คือวง Nong Phok วิทยาลัยนะครับจาก Nong Phok วิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ดใครอยู่ร้อยเอ็ด Nong Phok ขอเสียงหน่อย
จะเห็นได้ว่าในค่ำคืนนี้นะครับในวงที่ผ่านเข้ามาในวันสุดท้ายนี้นะครับจะมีชื่อเป็นทางสากลโดยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นวงเมื่อสักครู่ครับเอเดนและวงต่อไปที่จะเล่นเป็นวงอะไรครับ
ชาวเช็ค ครับ เอเดน บักพอกโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่วงหลังจากนี่ครับ
อ๋อหลังจากที่วงเอก Nong Phok เล่นไปนะครับก็จะเป็น Freedom
Freedom นะครับอ่าเอาคือผ่านแล้วไหมเดี๋ยววะ
ลูกข้าว นะฮะ ฮะ
โบแมนบ่
อย่าง
Freedom ก็โบแมนโบแมนเอาไปจ้ะเอาวงครับเป็นวงอะไรครับวงต่อไป
Freedom เออ ตอนนี้หรือว่าต่อไปอีก
หมายถึงหลังจากนั้นนะครับผมกำลังเว้น Nong Phok ไว้ข่อยกำลังให้เจ้าว่าเบิดทุกวงมีวงอย่างแน่เข้าใจบ่
โอ้โอ้ เออเข้าใจแล้วครับ
เออ
เอาแล้วก็วงต่อไปนะครับหลังจาก
ครับ
Freedom เล่นนะครับก็จะเป็นโอ๊ตสมัครสายตาเงาแห้งแถเนาะบัดนี้เนาะ
เห็นบอกคือแห้งกับโคตร
หลังจาก Freedom เล่นนะครับก็จะเป็น เอ เอ็น ซี Band เอ เอ็น ซี Band
เอ เอ็นซี Band
แบนจาก
นะครับ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
เอาขอเสียงชาวอำนาจเจริญหน่อยครับ
หลังจาก เอ เอ็น ซี Band แล้ววงอะไรต่อครับ
เอ็น ซี Band จากนั้นเป็นวงที่เป็นภาษาสากลอีกแล้ว
ครับ
นะครับนั่นก็คือหกสิบเก้า
อ่า
หกสิบเก้านะครับวงนี้มาจาก ใส่เลยเฮ้อ
โอ้ยยังอีกอย่างโคตรโศกเห็ดยืดไปยืดมาอยู่
เฮ้อ ไม่ไม่ต้องบอกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะมันจะได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันกับบอกสถานที่มา หกสิบเก้ามาจากศรีสะเกษครับ
เออ โอ้ศรีสะเกษป่ะ
เออ
เอาละนะครับ
เอานะฮะหกสิบเก้ามาจากศรีสะเกษ
ในค่ำคืนนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้แล้ววงที่จะเล่นต่อไปนะครับ Nong Phok มีวงอะไรกันบ้างติดตามเลย
ครับสำหรับวง Nong Phok วิทยาลัยนะครับเพลงที่เขาใช้ในการประกวดนะครับเพลงแรกก็คือง่ายเกินไปของพี่โป่งหินเหล็กไฟ
ใช่ไหม โอ้สุดยอด
ครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อัมบอแมนอีกบ่
โอ้ยสูกับบอกไปไปคุยกันไปถามกันดีๆไป
สู้ เอาแสดงว่าไฟของข่อยกับไฟกรรมการบ่คือกันได้ป่ะเนี่ย
เพลงยังเขาหรอ
สู้ป่ะ
สู้
เออสู้ไม่ไม่ใช่
สู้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 
เอาสู้มันก็มีอยู่
โอ้อันแล้วแต่เขาเสด็จเพลงไหนเพลงหลังก่อน
เอาเราง่ายเกินไปนี่มีไหม โอ้ยสู้กระไรกูแล้วไม่กูเหล็กแม่ง
ง่ายเกินไปใช่ไหม
อันกูว่าเพลงสูสิมาประกวดอันเพลงหยังแน่แต่เดียวนี่กูสิเล่นเพลงหยังก่อนเรื่องของสู เฮ็ดสคริปต์ไม่เสียงนะ
เอาต่อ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 เอาไปต่อ
เออ ระดับประกาศให้มันถือเขาซะ
อ่า
เพลงแรกที่เขาจะเล่นนะครับให้มันถือคิงเขาซะ
เพลงอะไรครับ
เพลงพี่โป่งเช่นกันนะครับหินเหล็กไฟชื่องานเพลงว่าสู้
สู้ครับผม
ครับ แล้วก็เพลงที่สองของเขาก็คือง่ายเกินไปหินเหล็กไฟเช่นกันครับ
ครับ
แล้วก็เพลงแต่งของเขานะครับกับวง Nong Phok วิทยาลัยก็คือเพลงประเยาวชนประชาธิปไตย
โอ้ก็ยังสิประกาศห้องเห็นหยังเว้ย
มันมันมาแต่
ก็เว่าธรรมดาก็ได้
ไปศูนย์แต่เรามาเรียกลำดับไปเพียรพูน
เออเว่าปัญหาเสียงอรรถเอาเอาต่อ
คนน่ะนายเว้ยเนาะ
เอาเพลงต่อไป
ต้องว่าเพลงแรกสิเรียนเพลงแรกได้เดียวนี่เออไปเรียนจังได้กันเลยเนาะเออกับว่าเนี่ย
อืม เอาเพลงสุดท้ายท้ายสุดครับ
เพลงสุดท้ายนี่ละเพลงสุดท้ายท้ายสุดนอกจากนอกจากนั้นอีกสองเพลงเป็นงานเพลงที่เขามาสรรสร้างความสนุกสนานแล้วก็
อ๋อ
feel การเล่นของเขา
เอาละครับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับที่จะพบเดี๋ยวให้ใครประกาศบ้างเลยวงยังก่อน
อัน Nong พอกวิทยาลัยโอ้ยหาม
เฮ้ยเขาซื้อภาษาอังกฤษมาได้เฮ้ย น้องพัดบ้านเดี๋ยวคือป่ะ เดี๋ยวว่าเฮ้ยเพราะว่ามันสิได้เข้ากัน
ได้ครับได้ครับเอาเปลี่ยนใหม่ได้ไหมครับน้องน้องพักบ้าน
ครับ เดี๋ยวน้องพัดบ้านเนาะโอเคเด้อ
เออโอเคอ้าวเจ้าเจ้าจัดการเด้อ
รีไฟจังหน่อยรีไฟจังหน่อย รีไฟแล้วปล่อยเศร้ามาเลย
เอาไฟลงเอาไฟลงทั้งพุ่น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 เออโอเค
เอาพอหรือเปล่าเอา เริ่มเลยสิประกาศแล้วบัดนี้เด้อ มิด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 เริ่มเลยหมอ
มิดไว้มิดไว้
ปล่อยเศร้ามา
เอาจะจะบอกใครจะบอกใคร